วัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ ก็อยู่ในช่อง 4EM Channel นะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คล้ายๆคลิปอัปเดตตัวละครหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตัวผมเนี่ยก็เปลี่ยนจาก rooRuneKnight มาเล่นเป็น Warlock นะครับ ก็เปลี่ยนมาเนี่ยนะครับขาดเหลืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สายกายภาพนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสายเวทต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแค่ไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง 4EM Channel ด้วยนะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรื่องแรกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเพิ่งจะลงคลิปอัปเดตอาชีพตัว rooRuneKnight หรือว่าแนวทางไปใช่ไหมจริงๆก็เป็นคลิปตบท้ายนั่นแหละเพราะว่าผมน่าจะไม่ได้เล่น rooRuneKnight แล้ว rooRuneKnight เนี่ยเก่งนะ แต่ว่าตัวผมเองก็เบื่อ rooRuneKnight นั่นแหละก็เลยอยากที่จะเล่นตัว Warlock นะครับตัวผมเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เป็นของกายภาพเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับดั้งเดิมก่อนหน้านี้นะผมก็เคยเล่นแอสโซเบกซึ่งในหน้าของเมโดเนี่ยมันก็จะมีของสายกายภาพอยู่ด้วยแล้วก็สายเวทผสมกันไป แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยนะครับเล่น rooRuneKnight เล่นแอดเยอะก็เลยมาเอาทางอันนี้ แต่ว่าแน่นอนตัวเกมเนี่ยมันสามารถสลับตัวเมโนได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะมาเล่นสายเวทนะครับก็ย้ายได้โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันสลับไปมาได้อยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงเลยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนแรกผมเป็นห่วงในเรื่องของ Talent ตัว Nexus Engine ว่าจะไม่สามารถสุ่มนะครับได้แต่ไปไปมาๆนะครับเหลือด้วยซ้ำนะครับ ผมเตรียมสกรูไว้ประมาณ 50 อัน กดไปประมาณ 15-20 อันเนี่ยนะครับก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการในสายของผมแล้ว แต่ตัวผมเนี่ยไม่เล่นสาย Ghost ก็เลยไม่ได้เอาสาย Ghost มา เรื่องของออฟแมวแล้วก็เฟืองนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยผมกำพอสมควรเลย เพราะว่าตัวออฟแมวเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเล่นแอสโซเบกเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยนะครับมันทำได้แค่เป็นเลเวล2เองสำหรับตัว Superior MEDK นะครับในแฟชั่น ส่วนตัวอาวุธแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยนะครับจะมีแค่ Magic Boon นะครับเลเวล5ในส่วนของประดับข้างซ้าย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้เจอตัว Magic Boon เลยนะครับก็เลยใช้เป็นตัวค่าแฟตแบบนี้ไปก่อนนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแล้วก็ยังแรงด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นมองด้วยโอ้ยาเยอะมากรองเท้าเนี่ยก็เลยทำเป็น SP นะฮะยังมี SP อยู่ก็สามารถเล่นเซต Master of Magic ได้นะครับตัวนี้ก็เป็น SP ตรงเสื้อตรงนี้ก็เป็น Max SP นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น Max SP นะครับแล้วก็มี PVE ตอนก่อนหน้านี้มันเป็น Max SP นั่นแหละแต่ว่าหา PVE มาทำไมต้องเป็น PVE แทน SP ก็แน่นอนนะครับเอาไปลงพวก TOC นะครับจะได้ยืนได้นานๆนะครับพวกมี reduct เยอะๆ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับเรื่องออฟแมวใครที่อยากจะย้ายมาก็ต้องเตรียมออฟแมวไว้เยอะๆด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะวันจันทร์วันอังคารผมก็ใช้ออฟแมวไปกับ rooRuneKnight หมดแล้วนะครับไม่ได้เตรียมตัว คิดอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะทีนี้เรื่องเฟืองอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับใครที่อยากจะเล่นนะครับจากกายภาพมาเป็นเวทอาจจะต้องเตรียมเฟืองแดงไว้ด้วย เพราะว่ามันจะมีเฟืองที่จำเป็นสำหรับตัว Warlock อยู่ก็คือตัว Element Insight Protocol นะครับมันจะเป็นเฟืองอันนี้เลย เป็นเฟืองแดงที่ เราเนี่ยเวลาที่โจมตีนะครับมันจะมีโอกาส 15%ที่จะไม่สนว่าเกราะของศัตรูเนี่ยเป็นป้องกันธาตุอะไร คือมันจะเข้า 100%เลยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะ combo กับตัวคาถาด้วย แต่ถ้าไม่มีก็ยังสามารถที่จะเล่นได้ แต่ว่าตัว talent นั่นแหละที่สำคัญมากกว่านะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับที่จะบวก damage คือแรงมากเลยนะครับตอนนี้ย้ายมานะครับ DPS เท่ากับตัว Rune Knight ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่านี่ขนาดของยังไม่ครบนะครับก็คือมันเรื่อง damage เนี่ยมันก็เล่นเพลินเล่นสนุกแต่ว่าด้วยความอึดอะไรพวกนี้อาจจะเอาตัวรอดไม่เท่า Rune Knight Status นะครับขอแนะนำเลยนะครับก็อัพ INT ไป 99 ส่วน DEX เนี่ยนะครับเราอัพเพื่อให้ค่าลดไล่ของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ 100 นะครับอันนี้ผมมัน 100 แล้วแหละคือถ้ารวม AB ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็มาอัพ luck เต็มนะครับแล้วก็ไปลง VIT ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ใช้ preset นี้ได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE เลยนะครับ อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ ผมก็เพิ่งทราบเมื่อไม่นานนี้นะครับ ใน live stream มีคนบอกมา ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ใน PVE ได้ด้วยนะครับ มันเขียนว่าเมื่อค่า PVP ward ไม่เป็นศูนย์เนี่ยนะครับไอ้เจ้าตัว P damage กับ M damage reduce เนี่ยนะครับมันจะบวกขึ้นมา 50% คือเจ้าตัวหลอด PVP ward สีขาวเนี่ยมันจะขึ้นมาใน PVP ใช่ไหมถ้าข้างนอกเนี่ยมันจะไม่มี แต่ว่าเมื่อนะครับเราอัพแล้วเนี่ยตัวค่าป้องกันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมที่จะอัพมันนะครับ เรื่องของเครื่องประดับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ใครนะครับที่ย้ายมาแล้วนะครับมีการโอบารอนโอบารอนเนี่ยใช้ได้แค่กายภาพนะครับสายเวทเนี่ยจะใช้ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะไม่มีการ์ดโยกเยกแล้วก็การ์ด raid เลย ผมก็เลยตัดปัญหาด้วยการใช้ตัวนะครับ Pendant of Harmony ตัวนี้ไม่มีรูถามว่าใช้ได้ดีไหม ก็ใช้ได้ดี damage แรง แต่ว่ามันมีข้อเสียคือเวลาเราไปเล่น PVP เนี่ยเราไม่มีโอซิลิสในการที่จะช่วยชีวิตเรา อันนี้ผมอาจจะต้องไปหาแบบมีรูมาใช้ด้วย เพราะว่า ตัวละครผมเนี่ยก็เล่นพวก Guild League Guild War ด้วยนะครับผมก็อาจจะต้องย้ายไปใช้เป็นประดับ 105 ก่อน แต่ว่าถ้าจะเอาแรงๆเลยโดยไม่ซีเรียสนะครับประดับPendant of Harmony เนี่ยใช้ได้โดยที่ไม่มีรูหาจากไหน หาด้วยการเปิดกล่อง Accessory Box 115 ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหน้าร้านนะครับ Accessory Shop ซื้อโดยการใช้ Copper นะครับผม 6 ล้านต่อ 1 กล่องนะครับ ตัวนี้ก็ชิวๆเลย สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องมีการ์ดก็ได้ แต่ถ้ามีการ์ดมันก็จะแรงกว่านะครับ ส่วนเรื่องการ์ดนะครับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เรื่องการ์ดเนี่ยเรื่องการ์ดอาวุธไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ การ์ดโล่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็มีอาคูดกับกบแดง ส่วนชุดเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนเป็น Baby Desert Wolf นะครับผ้าคลุมก็เป็นฟิโดล่านะครับรองเท้ายังไงก็ต้องใช้เวดิตเพราะว่ามี Max SP ด้วย แต่ว่าผมเพิ่งทำการ์ดวันแรกนะครับ ก็เลยทำได้ข้างเดียว ส่วนหัวอันนี้เดี๋ยวจะต้องทำการหลัดด้วยนะครับ เพื่อเอา Max SP เพราะว่าเราใช้ Set Master of Magic นะครับ combo กับ Off Mail นั่นเอง แล้วก็นะครับที่เหลือก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ทีนี้ในการอัพ skill นะครับทุกคน skill เนี่ยนะครับเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามีแนวทางเยอะมากนะครับเราจะทำเป็น2 preset ก็ได้นะครับ preset แรกอาจจะเป็นสาย ไฟแล้วก็ลม อีก preset หนึ่งก็เป็นดินแล้วก็น้ำก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะทำ damage ล้วนๆก็ทำเป็น preset เดียวไปเลย ใช้ preset นี้ในการทั้งฟาร์มนะครับผมแล้วก็ PVP ได้เลยนะครับผมเทท่าเนี่ยไม่ต้องไปอัพเต็มนะครับแบ่ง 1 แต้มเพื่ออัพ teleport นะครับเพราะว่าเทท่าเนี่ยนะครับเราไม่ค่อยได้ใช้เราจะกดมือในตอน PVP นะครับแต่ว่าถ้าใครลอง test DPS แล้วนะครับใช้เทท่าใน auto มันดีก็ลองใช้ดูนะส่วน Ready Spell เนี่ยนะครับมันสามารถ set skill ได้ใช่ไหม ใน PvP ผมแนะนำให้ใช้เป็น Arc Lightning นะครับทั้งหมด 3 อันในตอน PvP Chain Lightning นะครับโทษดี Chain Lightning ทั้งหมด 3 อันในตอน PvP เลย เพราะว่าถ้าเป็นโคเมกเนี่ยนะครับคนมันจะเดินหนีแล้วจะไม่โดนโคเมกดอกที่ 2 นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าตีบอสก็แนะนำเป็นสลับแบบนี้นะครับ ส่วน High Wizard นะครับหรือว่าตอนเป็น Wizard เนี่ยก็อัพตามอัธยาศัยหรือว่าตามที่ชอบได้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าควรมี Storm Gust 1ไว้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยเพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมใส่มาน้ำกันแล้วนะฮะส่วน skill นะครับ setting เนี่ยอันนี้แบบ manual นะครับ แล้วก็แบบ auto นะครับจริงๆ auto เนี่ยถ้าเราล่าบอสเนี่ยก็ควรใส่ Lightning Spell ลงไปด้วยนะครับเวลาที่เรา auto เนี่ยก็เลือกสักท่าหนึ่งนะครับหลักๆก็จะเป็นตัวโคเมกกับคิมสันนั่นแหละนะครับไฟเล็กไฟใหญ่แต่ว่าถ้าเป็นบอสแบบธาตุไฟนะครับธาตุน้ำก็อาจจะใช้เป็น Arc Lightning แล้วก็ Chain Lightning แทนนะครับก็สลับเอาได้เลยตัวชุดเนี่ยนะครับตัวชุดเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้เป็น Goblin หรือว่าจะใช้เป็น Master of Magic Master of Magic เนี่ยก็จะไปใช้ตัว Boost Damage อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเล่น Goblin ก็ไปลงพวก TOC หรือว่า PVP ได้นะครับส่วนโล่นะครับมันจะมีอยู่ 3 ตัวที่แนะนำจะมีตัว Valkyrie กันน้ำกันไฟนะครับแล้วก็จะมีตัวโอดีนนะครับเอาไว้สะท้อนนะครับเอาไว้เล่น PVP ก็ได้แล้วก็จะมีตัว Box of Line นะครับเป็นตัวบวก damage นะครับ ส่วนคาถาก็แน่นอนเป็นคาถาทานอนนะครับเป็นคาถาสายดินน้ำลมไฟนะครับและทีนี้ในเรื่องของเฟืองเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับไม่มีเฟืองElement Insight Protocol เนี่ยครับเลือกใช้เป็นอะไรดี ก็เป็นพวก Holy Light Bloodthirst Mana Link นั่นเองนะครับผมอย่างผมเนี่ยที่ผมใช้นะครับถามว่าไม่มีเฟือง Element Insight เป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีแล้ว DPS มันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันเลยถามว่าในตอนนี้พอใจไหมที่ย้ายมาเป็น Warlock นะครับก็โอเคนะสนุกขึ้นนะครับตอนเล่น rooRuneKnight เนี่ยก็น่าเบื่อตรงที่มันกดเยอะไปนิดนึงแถมไม่ได้เป็นอาชีพที่ชอบอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ Warlock ก็พอที่จะเล่นได้ในอนาคตเดี๋ยวดอแรมจะเข้ามาก็อาจจะเปลี่ยนไปเล่นดอแรมนั่นเองนะครับเพื่อรอเป็น Shadow Chase หรือว่าก็ชูร่าหรืออาจจะเป็น Genetic เนี่ยก็ต้องรอดูในอนาคตอีกทีใน3-2นะครับใครอยากจะย้ายมาก็อาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะย้ายอย่าทำเหมือนผมนะจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่รั้นนะครับหลายๆคนก็ไม่อยากให้ผมย้ายมาหรอกเพราะว่ากายภาพมาเป็นเวทมันก็เหนื่อยมากพอสมควรเลยนะครับมันอาจจะเปลืองถ้าหากว่าเรารีบอาจจะต้องเติมเข้าไปแต่ว่าผมก็เรื่อยๆแหละนะครับตอนนี้มันก็พอเล่นได้เล่นสนุกอยู่นะครับใครอยากย้ายก็ลุยเลยนะครับ Warlock ก็เป็นอาชีพที่สนุกมากๆอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเป็นคลิปอัปเดตตัวละครอีกหนึ่งคลิปมั้งแต่จริงๆคือก็ไม่ใช่หรอกเหมือนเป็นมาบอกว่าเฮ้ยย้ายมาเล่น Warlock แล้วนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตเกี่ยวกับ Warlock เข้ามาอีกอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ